อุ้ยอุ้ย อะไรอะไอ้ดูเหรอ
ไอ้โด
อุ้ย
อะไรวะ
มาไงวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยผิดคิวอย่างแรงแล้วกระดี ก็เก็บกระดี โอ้โห โอ้ ย ระวังมือระวังมือตะขอ ก็เก็บกระดีครับพอดีตีปลากายอยู่ กระดี่มันไปเกาะแหนแล้วก็ลากมา มันก็ฉวัดเฉวียนมาตามภาษามันนะเหยื่อมันเกาะหญ้าแล้วก็ ไอ้บ้านี่มาตู้มเลยเรียบร้อย <laughs> เต็มปาก โดนเบ็ด อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเสียวเสียวตรงนั้นน่ะ
ตัวติดยาละมากัน
ยากไม่น่าไม่ไม่เท่าไหร่
อุ้ยอุ้ย อะไรอะ อุ้ย อุ้ย อะไรอะไอ้ดูเหรอ อุ้ยมาไงวะเนี่ย อุ้ย มาไงวะเนี่ย โอ้โห อุ้ย อุ้ยผิดคิวอย่างแรงแล้วกระดี ก็เก็บกระดี โอ้โห โอ้ โห โอ้
ขึ้นเลย
ยังมา
ก่อนเล่นก่อน
แรงอยู่ โอ้จะหลุดแล้วต้ม นิดเดียวเอง <laughs> มาไงวะ โอ้ โห เสียวอะ ไงได้อะ เคลียร์พื้นที่ไม่ได้เนาะ
ตั้มถอยหลังเลยถอยหลังเลย
ได้อยู่นะ ได้อยู่
ลากขึ้นถอยหลังค่อยๆลากขึ้นถอยหลังเลยก็อันนั้นเกี่ยวอยู่อันสุดท้ายเกี่ยวอยู่เอากิ่งไม้นี่ออกเกี่ยวขึ้นนี้เลย
อย่างนี้เหรอ ทุลักทุเลครับทุลักทุเล อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ
ตึงแน่ตึงแน่หน่อยตึงแน่หน่อย
โอ้ นั่นไงนั่นไง เอาเอาเถอะ ออกไปก่อนออกไปก่อน เอ้ย
อุ้ยเหลือขอเดียว
ถอเดียวดิ ระวังมือนะ ระวังมือระวังมือตะขอ สะบัดตะขอนะอันตราย
เอาแบบนี้ใช่ไหมรอแป๊บนึงแป๊บนึง
เบี่ยงขึ้นนี่ก็ได้ต่อมาเดี๋ยว
ไม่ต้อง
ฮะ ยังไงอะ ก่อเลยเหรอ
เกาะเลย
โอ้ยมาฉวยกระดี่ครับ มาแบบงงๆ กระดี่ติดแหน <laughs> มาไงงงเลย แต่ไม่รู้จะเอาขึ้นยังไงครับหมายยังลบ น่าจะดึงขึ้นได้อย่างนั้นเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
โหเขียวปีเลยครับตัวนี้ เกี่ยวไงแต่ขอเดียวๆไม่มีอ่ะ แต่ขอล้นๆเหยื่อ อันนั้นไม่ดีอ่ะ อันนี้มันจะเข้าไม่ลึกระวังมือต้องเสียวอย่างเงี้ย มันจะสะบัดใส่มือดิอันตราย มันยอมแล้วแหละผมอ่ะ นั่นนั่นนั่น มือมือ มันมีมันมีก๊อกสองไอ้บ้าเนี่ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าม้วนอย่าม้วนสิ ขึ้นเลยดีกว่า <laughs> มันไม่อ้าเนาะ ระวังตะขอนะต้องเสียวอ่ะ เสียวตะขอ สะบัดใส่มืออ่ะ อันตราย
ชัวร์
โชว์เลยไป
ชัวร์ครับเนี้ย
ไปยกขึ้นเลยต้อมยกข้างๆต้อมเลย ไปเลย โอ้
ผมว่าขึ้นไก่คิวก็วิธีนี้แหละ
โอ้ยหลอดแห้ว <laughs> หลอดแห้ว แห้วแบบงงๆ
มาอย่างไงเนี่ย
แห้วแบบงงๆครับงานนี้ มาที่ก่อนฮะ
นี่แหละทะลุเลยมือ
ไงเลยไง
ร้อย
เบ็ดวางก่อน นี่มาอีกตัวครับนี่มาแบบงงๆครับท่านผู้ชมตัวนี้ กอเก็บกระดี่ครับพอดีตีปลากายอยู่ กระดี่มันไปเกาะแหนแล้วก็ลากมา มันก็ฉวัดเฉวียนมาตามภาษามันนะเหยื่อมันเกาะหญ้าแล้วก็ ไอ้บ้านี่มาตุ้มเลยเรียบร้อย <laughs> เต็มปาก มาแบบงงๆครับตัวนี้ กี่โลนี่ต้อมไซส์นี่
เกือบสาม
เกือบสามมันเนาะ เกือบสามครับไซส์นี่ สวยๆเลย เพิ่งเปลี่ยนตะขอมาด้วยครับ <laughs> นี่ นี่ดูสภาพก็ดีครับเนี่ยมาอย่างนี้เลย
อม
สภาพอย่างนี้เลยเกาะหญ้าเกาะ
อมละมิด
ชวัดเฉวียนมาอีกโด ซัดเข้าเลยครับ เดี๋ยวตามรุ่นใหม่ครับเผื่อจะฟุกฟุกงงๆอีก <laughs> แต้ม